สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิ่งสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะ คำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Ganasha Gold นะ หรือว่าทองแห่งคเนศมา โอ้โห เกมสายมูนะ วันนี้เรามาในทุน สามร้อย บาทนะ มา จัด bet สามบาทไปสักสิบหมุนมา ลองเกม ลองเกม ล้างหน้าเสือไปด้วย เออ มา เฮ้ย โอ้โห เกมนี้บอกเลยนะ เข้าสักทีหนึ่งนี่ก็สวยนะ ผู้หญิงก็สวยนี่ พวงมาลัยก็สวย คำมิเอ้ย โอ้โห ดอกนี้ ดอกเมื่อกี้ไม่เข้าเหลี่ยม โอ้โห น่าโดนมากบอกเลย มาแต่ตัวแพง เฮ้ย เชิง เชิงเทียนนี้ก็ใช้ได้นะ ขมิ้นก็ดี โอ้โห แต่เงียบแบบนี้ไม่ดีเลย มา เป็นเก้าบาท เก้าสามยี่สิบเจ็ด มา มา หกบาทก่อนดีกว่า โอ้โห มา หมุนออโต้ไปเลย สามสิบ ครั้งมา โอ้โห ขอ ขอ ขอลองเชิงอีกสักหน่อย เมื่อกี้เงียบไม่ไหว เฮ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห ผู้หญิงมาดอกเดียวรู้เรื่องนี่ สามร้อยยี่สิบสี่ บาท บอกแล้วว่าผู้หญิงนี่ของแพงนะ เออ โอ้โห เข้าทีก็ใช้ได้ ซูซี่มาพร้อม bonus time นะ ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าส่วนใหญ่เข้าดีนะ บอกเลย เออ เรามีแจก bonus time กันทุกวันนะ ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย เอ้ย โอ้โห ดอกนี้ มาไหม free game โอ้โห scatter ผ่านดีจริงๆ แต่ไม่หยุด เอา เออ มา อย่างเงียบ อย่างเงียบ เท่าไหร่ก็เอามาก่อน เอามาก่อน ตัวเนี้ย เอามาก่อน เฮ้ย โอ้โห มา เอมา เออ มา เท่าไหร่ก็เอา แต่ถ้าไหลต่อเนื่องจะเป็นการดีมาก เอ้ย เอามา scatter สามตัว free game มาแล้วนะ อ๋อ โอ้โหมา ฟรีเกมได้สิบสองครั้งนะ scatter สามตัวไป ในฟรีเกมนี่ Y มีผลกับตัวคูณนะ เออ นี่ Y หนึ่งตัวก็จะเพิ่ม นี่มา Y สามตัวนะ ถึงจะตัวคูณถึงจะเพิ่มแบบนี้นี่ สี่ตัวนี่คูณสี่เพิ่มทีละคูณสองอะ Y สามตัวจะเพิ่มคูณสอง เพิ่มตัวคูณทีละคูณสองนะ มาดอกนี้ได้มาห้าสิบสี่บาท โอ้โห เห็นพวงมาลัยเมื่อกี้นะอยากโดน มาคูณหกแล้ว โอ้เงียบนะ เออมา แปด คูณแปดไปแล้ว โอ้ดอกนี้ ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท มาเหลืออีกหนึ่งครั้ง ฟรีเกมได้มาสองร้อยสิบสองบาท เออ ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลย เบ็ดหกบาทนะ เออ เบ็ดเราแค่หกบาท มาเอ้ย โอ้โห นี่เชิงเทียน เชิงเทียนมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะ ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ขมิ้นนี่ก็ดีนะ ขมิ้นยังไม่เข้าสักดอก มา ขอปรับเบ็ดสักหน่อย ดูดิ มันปรับยากอะ มา ยี่สิบเจ็ดบาทแล้วกัน อ๋อ ขอไป ไปเลย สามสิบหมุนมา เบ็ดยี่สิบเจ็ดบาท เบ็ดเกมนี้มันจะเป็นแบบ มันขึ้นยังไงไม่รู้นะ ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก ขึ้นตามเลขมงคลเหรอวะ หนึ่งจุดห้าสาม เท่าไหร่ สี่จุดห้าหก อะไรประมาณนั้น โอ้โห scatter ทำไมชอบหลอกวะ เออ มา เข้าวังเหอะ เข้าวังเหอะ อย่าเอาแต่ไหลผ่าน เฮ้ย เออ โอ้โห มาผู้หญิงมานี่ ได้มาหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่บาท โอ้โห มา ดอกเดียวก็คุ้มแล้ว ดอกเดียวก็คุ้มแล้ว หลังจากนี้คือกำไรล้วนๆ เบ็ดยี่สิบเจ็ด สอง สองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณ สามสิบเอ็ด เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาท สามสิบหมุน งงงงอะดิ คำนวณอะไร เอ้ย โอ้โห เล่นก็ต้องคำนวณนะ เดินเบ็ดเท่านี้ ถ้าหมุนสามสิบหมุนนี่เท่าไหร่ต้องคิดนะ เออ จะได้รู้ว่า เอ้ย เออ คุ้มทุนปะวะ เออ เอากำไรไปเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ มา สี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ พันสอง โอ้โห เออ ปะ ไป ขอสักสามสิบหมุน มา ฟรีเกมมาไหม โอ้โห มาเถอะ อยากได้ของฟรี โอ้ ไม่มาว่ะ เฮ้ย โอ้โห พวงมาลัย หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าบาท อุ้ย พวงมาลัยก็ดีนะบอกก่อน ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่นะบอกเลย โคตรปังเลยยิ่งเกมสายมูนี่อย่างแม่นนะ เออ ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าปังไม่ไหวนะ เอามา เออ โอ้โห scatter เอาสี่ตัวก็สิบห้าครั้งสิ ไปมา ฟรีเกมมาแล้ว ของฟรีมาแล้ว แต่ไม่เอาเกลือนะ ฟรีเกมไม่เอาเกลือนะจ๊ะ เออ มาหกสิบเจ็ดว่ะ เฮ้ย โอ้โห คูณสี่ไปดิ โอ้โห ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบบาท มา ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย เอาไปเอาไปลองใช้ดูนะ เออ โอ้โห นี่ ดอกนี้มาห้าร้อยสี่สิบ มาอยู่นะ เออ ทุนสามร้อยนะ เออ ก็ปั้นเรื่อยๆ ไหลมาอยู่นะ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ก็อยากจะได้ดอกหนักๆสักหนึ่งดอก จะเป็นพระคุณมาก เออ มา คูณหก นี่ โห ได้มาสี่ร้อยห้าบาท เออ มา คูณแปดไปอีก เอา โอ้โห ได้มาห้าร้อยสี่สิบบาท ไป เอาอีก เออ โอ้โห อย่าช้า อย่าช้า เออ เจว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ฟรีเกมได้มา สองพัน สวยๆ ไปไปต่อ ยังอยู่ที่เบส สี่สิบห้าบาท เอ้ย โอ้โห ดอกนี้ สามร้อยสามบาท มาแบบค่อยๆแตะเอ้ย โอ้โห เคเกือบเต็มแผง โอ้โห ดอกนี้รางวัลระดับซุปเปอร์ได้มา สามพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท โอ้โห มา ดอกนี้ถือว่าคุ้ม เฮ้ย โอ้โห เชิงเทียนก็มาว่ะ โอ้โห มา ได้มาอีก สามพัน กว่าบาท ใครอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่นะ ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย เออ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เออ โอ้โห เขาแจกกันบึ้มบ้ามนะ ฟรีเกม เอ้ย bonus time เอามา โอ้โห เชิงเทียนสวยนะ เชิงเทียนเมื่อกี้ก็สวยนะ เออ อันนี้ตัวแพงก็มาอยู่นะ เจมา เอาจริงๆอะ ถ้าเป็นตัวแบบตัวอักษร A K Q หรือพวกเนี้ย คือแบบว่า เอาฟรีเกมมาว่ะ คือถ้ามาเป็นแผงอะ แตกนอก แตก เอ้ย มาเป็นแผงอะ ก็แตกเยอะนะ เออ ทำเป็นเล่น นี่ คูณสองไปหนึ่งดอก ได้มา สองร้อยเจ็ดสิบ มาเหลืออีก สิบสอง ครั้ง โอ้โห เคว่ะ เออ มา โอ้โห วาย ไปอีก เอา เออ ได้มา ห้าร้อยสี่สิบ ฟรีเกมนี้เข้าเรื่อยๆนะ เข้าเรื่อยๆ เออ ไม่เน้นแตกหนักเน้นสวยงาม วาซาน โบ๊ะเข้าให้นี่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด มา เออ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบ มาเรื่อยๆนะฟรีเกม ไหลเข้าเรื่อยๆ Ganasha Fortune กับ Ganasha Gold ต่างกันนะ ต่างกันนะ ฟีเจอร์ต่างกันนะ เออ ตัวรางวัลแจกอะไรพวกนี้ก็ต่างกันนะ เออ ไปลองอ่านกติกาดู แต่ซูซี่ชอบนะเกมสายมู เวลาเข้าก็เดือดดิ เอ้ย โอ้โห ดอกนี้ทั้งแผง เรียบร้อยนี่ สี่พันเก้าร้อยห้า บาท ปังไหมแบบนี้ปังไหม โอ้โห โอเคมาเป็นแผง เฮ้ย เอามา โอ้โห ไม่ได้อะไรนะ เผลอไปโดน อยากปรับเบ็ด โอ้โห สามร้อย มา ขอลองสักสิบหมุน เบ็ดสามร้อยนะ มา มาดูสิว่าจะเข้า เอ้ย โอ้โห เอ้า ฟรีเกมว่ะ เอ้ย โอ้โห มาด้วย มาดูสิว่าเบ็ดสามร้อยในฟรีเกมนี้จะเกลือไหม เออ หลังๆเริ่ม มาดอกเดียว ฟรีเกมมาสวยดอกเดียวแล้วเงียบไปเลย เออ แตกมานิดๆหน่อยๆ มา หมุนฟรีสิบสองครั้ง ขอโหดๆสักดอกได้ไหม โห ดูดิ ไอ้จำพวกแบบเฉียดเข้าไม่เข้านี่มันเจ็บใจนะ เออ มา มา ดอกนี้ สี่ห้าพัน ห้าพันสี่ร้อยบาท โอ้โห มา เน้นเน้น ปรับเบ็ดขึ้นนะ เบ็ดสามร้อยนะตอนนี้ เออ เอา มาอีกพันแปด เอา โอ้โห มา สวยอยู่ สวยอยู่แบบนี้สวย เออ ไปอีก ไปอีกจ้า เออ โอ้โห ฟรีเกมนี้ก็ไหลเข้าเรื่อยๆนะ เออเนี่ย สองร้อยสี่สิบนี่คูณหกก็ไม่น้อยละ พันกว่าบาท เอา เงียบว่ะ เฮ้ย เจ๊ โอ้โห สี่พันคูณหก โอ้โห สองหมื่นสี่พันสามร้อยบาทนี่ โอ้โห เวลามาก็เน้นหนักเลยนะ เน้นดอกเดียวหนักๆเลยนะ เออ โอ้โห ขอแตกนอกสวยๆสักทีจะไม่ลืมพระคุณเลย เอาเงียบว่ะ หกร้อย เออ โอ้โห เชิงเทียนมา เท่าไหร่ โห หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยบาทนี่ โห ปรับเบ็ดนะ ปรับเบ็ดแล้วก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วย เออ เอา ขมิ้นก็มาว่ะ หกพันเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห สวยนะ เออ พอเลย เออ ตั้งใจจะลองสิบหมุนก็สิบหมุนพอนะ ได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอไปถอนก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย